สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าเสร็จเลยนะคะ อุ้ย แถบทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ น้ำบาดาลนะคะ ที่ดูดรดต้นไม้ในสวนนะคะ <coughs> ก็จะใส่สเมิร์ตนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ่อ ของประปาหมู่บ้านนะคะ ที่อนุญาตให้เขามา ใช้น้ำตรงนี้นะคะ เพื่อไปช่วยชาวบ้าน ส่วนตรงนี้ก็ ตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ถนนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ที่เห็นเป็นต้นไม้นี่ก็คือต้นกระพี้จั่นนะคะ เป็นไม้ขุดล้อม แต่อันนี้ก็จะปลูกไว้ให้เป็นแนว ทางเข้าบ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ต้นจันผานะคะ เป็นจันผาของระยองนะคะ คือใบเขา จะเล็กเรียวนะคะ จะไม่ใหญ่เหมือนแถบทางลพบุรีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตัดเตียนหมดแล้วนะคะ ถางสางเตียนเลยนะคะ อันนี้ก็ พอดีเลย เครื่องกระดะตอนะคะ ก็เลย ตัดต้น มันสำปะหลัง น้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นจันผาก็จะปลูกเป็นแนวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมาปลูกเป็น อันนี้เป็น นึกไม่ออกแล้วนะคะ อ๋อ เป็นปาล์มค็อกเทลนะคะ อันนี้ลูกเขาสามารถที่จะมาทำเป็นขนมได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ คือตัดแล้วก็คลาดเอาหญ้าไปกองไว้ที่อื่นจะหมักหรือจะเผาทิ้งก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะปลูกเป็นสวน หย่อมทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะใช้ฤาษีผสมมะยมแดงนะคะ ก็จะมีต้นชะแมบทอง หรือว่าทองนพเก้า ทองนพคุณ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เป็นใบไม้สีทองนะคะ ก็จะปลูก เลาะๆทางเข้าบ้านนะคะ นู่น เห็นไหมคะ บริการหน้าแหลมของบ้านไร่วังพยอมนอนเฝ้านะคะ ไม่ไปไหนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ตัดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็พอดีเลยย้อนกลับมานะคะ ก็มาตัด ในสวนป่านะคะ เพื่อจะ ไว้เก็บ มัลเบอรี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นจานนะคะ นี่ค่ะ โตแล้วนะคะ ต้นจานนี่ค่ะ อันนี้ก็ ทางเข้ามาในสวนป่านะคะ นี่ค่ะ สวนป่าของบ้านไร่วังพยอมนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะรกไปหมดเลยนะคะ ก็เอาไว้ แล้วค่อยว่ากันทีหลังนะคะ อันนี้ก็ มาเยี่ยมเยี่ยมมองมองนี่ค่ะ มัลเบอรี่นะคะ ก็จะเก็บไปสักหน่อยนึง ก็พอดีเลยมีถุงใส่ขนมมานะคะ ก็จะเก็บใส่ถุง อันนี้ก็จะเก็บ คือไม่รอดำนะคะ เมื่อวานนี้ก็ ถ่าย ไปให้เพื่อนที่ตลาดนะคะ ก็เป็นร้านขายต้นไม้ ถามบอกกินไหม กินลูกดำหรือกินลูกแดง เขาบอกกินได้หมด ชอบของโปรด ที่บ้านเขาปลูกไว้ ลูกออกไม่ทันกิน ก็เลยบอกเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะเก็บไปให้ นี่ น่ากินไหมคะอุ้ยมองไม่ชัดเลย นี่ค่ะ ต้องส่องไกลๆส่องใกล้ๆแล้วไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็จะดกประมาณนึงนะคะ นกกระเหว่าก็ชอบชอบ เมื่อกี้นี้นกกระเหว่าเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บมาได้ประมาณนี้นะคะ นี่คือมัลเบอรี่ ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ